ปลาทองท่องนิยาย
บทที่หก ฝานชางอี้ออกไปข้างนอกเพื่อทักทายแขก ท้ายที่สุดแล้วครอบครัวของนางไม่มีผู้อาวุโสอยู่ในบ้าน จึงแทบไม่มีใครชวนนางดื่ม ในช่วงทานอาหารค่ำทุกคนก็ทานอาหารอย่างมีชีวิตชีวา และเมื่อเห็นว่าดึกมากแล้วพวกเขาก็แยกย้าย หลังจากงานเลี้ยงจบลง เมื่อฝานฉางอี้กำลังจัดโต๊ะเก้าอี้ละมานั่ง ก็พบว่ามีคนวางกล่องผ้าเอาไว้บนโต๊ะตรงประตู นางถามป้าเจ้าที่มาช่วยทำความสะอาด ป้าเจ้า นี่คือของขวัญจากใครหรือเจ้าคะ ป้าเจ้าก็สับสนเล็กน้อยเช่นกัน ก่อนงานเลี้ยงจะเริ่มข้ายังไม่เห็นกล่องนี้ ไม่รู้ว่าใครส่งมาทีหลัง แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรเลย ฝานฉางอี้เปิดกล่อง เห็นตุ๊กตาดินเหนียวคู่หนึ่งอยู่ข้างใน ใบหน้าของนางก็เย็นชาทันที นางโยนกล่องนั้นลงในกองขยะที่ป้าเจ้าเพิ่งกวาดออกไป และตุ๊กตาดินเหนียวก็แตกอยู่ตรงนั้น ป้าเจ้าเห็นปฏิกิริยาของฝานฉางอี้ จึงมองตุ๊กตาดินเหนียวที่แตกหักทั้งสองตัวได้ เป็นชายและหญิง สีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปทันที และนางก็ถ่มน้ำลายไปในทิศทางของสกุลซ่ง ไอ้เจ้าหมาบ้านั่น ตอนมันมีปัญหา เป็นเจ้าที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่มากกว่าใครๆ ทำไมถึงมอบสิ่งนี้ให้ในวันแต่งงานของเจ้าได้ ฝานฉางอี้กล่าวว่า อย่าโกรธเลยเจ้าค่ะท่านป้า ทำไมท่านถึงต้องโมโหกับคนที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราด้วย นางไม่ได้โกรธเพราะตุ๊กตาดินเหนียวนำความทรงจำเลวร้ายกลับมา แต่มันเป็นเพียงเพราะนางรู้สึกไม่พอใจ ตุ๊กตาดินเหนียวตัวนี้นางมอบให้กับซงเหยียน ในปีที่พ่อของเขาจากไป นางเห็นเขาเอาแต่ซึมเศร้า จึงมอบมันให้กับเขา ตอนนั้นนางอายุเพียงเจ็ดหรือแปดขวบ หลายปีที่ผ่านมา ฝานฉางอี้ถามตนเองว่าบิดามารดาของนาง ปฏิบัติต่อซงเหยียนเป็นอย่างดี แต่หลังจากที่พวกท่านจากไป เขากลับเป็นคนมายกเลิกการมั่นหมาย เมื่อนางประสบปัญหาที่ฝานต้า และคนในบ่อพนันมาก่อกวน ก็เป็นเขาที่ปิดประตูอยู่หลังบ้านเงียบๆ แต่งานแต่งงานวันนี้เขานำตุ๊กตาดินเหนียวคู่กัน มามอบให้เขาอยากจะสื่อถึงอะไร เนื่องจากความทุกข์นี้ ฝานฉางอี้จึงไม่แสดงสีหน้า จนถึงเวลาครอบครัวรับประทานอาหารมื้อดึก เซียจึงได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถขยับตัวได้ นางจึงนำอาหารไปที่ห้อง เจ้าได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นข้าจึงเลือกอาหารเบาๆมาให้เจ้า เซียจึงสังเกตเห็นความแตกต่างในการแสดงออกของนางทันทีที่นางก้าวเข้าประตูมา แต่เขาไม่ได้ถามคำถามใดๆ เขาเพียงหลุบตาลงเพียงครึ่งเดียว แล้วก็ขอบคุณนางเบาๆ หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน ป้าเจ้าจะอุ้มฉางหนิงที่กำลังหลับไปที่ห้องถัดไป ฝานฉางอี้กล่าวอย่างตรงไปตรงมา หลังจากที่พ่อแม่ของข้าเสียชีวิต หนิงเหนียงก็มานอนกับข้าโดยตลอด มิฉะนั้นนางจะฝันร้าย ในตอนกลางคืนจะร้องไห้อยู่เสมอ ป้าเจ้ากล่าวว่า ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ไม่เป็นไร แต่ในคืนวันแต่งงานไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คู่บ่าวสาวก็ต้องนอนห้องเดียวกัน ไม่เช่นนั้นจะโชคร้าย หลังจากพูดแบบนี้ ฝานฉางอี้ไม่ทันพูดอะไรป้าเจ้า ก็อุ้มฉางหนิงออกไปเรียบร้อย ลานมาที่มีเสียงดังในตอนกลางวัน ตอนนี้ถูกทิ้งร้างอย่างมาก โคมไฟสีแดงรื่นเริงแขวนเอาไว้สูงใต้ชายคา ทำให้เกิดรัศมีสีเหลืองสลัวในคืนที่หิมะตก ฝานฉางอี้นั่งอยู่บนบันได ตรงประตูโดยกอดเข่าสองข้างเอาไว้ในอ้อมแขนของนาง นางมองดูหิมะที่ตกลงมาบนพื้นดินขนาดใหญ่ ที่อยู่ในตอนกลางคืน และจมอยู่กับความคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นแล้วเข้าไปในบ้าน เนื่องจากเป็นการแต่งงานปลอมๆ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าฝานฉางอี้จะนอนห้องเดียวกับคนอื่น อย่างไรก็ตามผ้าห่มทั้งหมดที่บ้านถูกเก็บเอาไว้ในห้องใหม่ของนาง นางเคยนอนอยู่ในห้องนั้น ต่อมาหลังจากที่บิดามารดาของนางจากไป ฉางหนิงก็ไม่กล้าจะนอนคนเดียว ดังนั้นนางทั้งสองจึงนอนด้วยกัน และห้องก็ถูกดัดแปลงให้เป็นห้องหอ และยังไม่มีเวลาจัดเตียงห้องข้างๆเลย เนื่องจากเป็นห้องที่นางอาศัยอยู่มานานกว่าสิบปี นางจึงผลักประตูเปิดออกจนเป็นนิสัย ทันทีที่นางเข้าไป นางก็พบว่าเซี่ยเจิงกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ เขาถอดเสื้อคลุมตัวห้องออกมาและหันกลับมามองนาง และครึ่งหนึ่งของเสื้อตัวไหนก็ห้อยอยู่ที่ข้อพับของแขน และครึ่งหนึ่งก็ห้อยลงมาถึงที่เอว ช่างเป็นร่างกายที่งดงามมาก แม้จะถูกพันด้วยผ้าพันแผล แต่พื้นผิวที่ถูกเปิดก็เผยให้เห็นเป็นสีน้ำผึ้งที่งดงาม ภายใต้เทียนการแต่งงาน และรูปร่างกล้ามเนื้อก็เห็นได้ชัดเจนมากเช่นกัน เนื่องจากนางดันประตูเข้าไปอย่างกระทันหัน อีกฝ่ายหันศีรษะเล็กน้อยด้วยใบหน้าที่เหมือนหยก การแสดงออกที่เย็นชา ซึ่งดูเหมือนนักพรตและน่าหลงใหล อย่างอธิบายไม่ได้ในขณะนี้ ฝานชางอี้จ้องมองอย่างว่างเปล่า สองสามลมหายใจจนกระทั่งอีกฝ่ายขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ เขาจึงสวมชุดอีกครึ่งหนึ่งแล้วถามว่า มีเรื่องอันใดหรือ จู่ๆนางก็กลับมามีสติอีกครั้ง และตระหนักว่านางเป็นเหมือนพวกอันธพาลที่โลภในความงามของสตรีดีๆ ใบหน้าของนางร้อนเผารีบหันหลังกลับ ขออภัย ข้าไม่ชินและลืมเคาะประตู ข้าจะเข้ามาเอาผ้าห่ม เจ้ามาเอาสิ เสียงที่มาจากด้านหลังเย็นชาและชัดเจน ฝานฉางอี้พยายามใช้มือควานหาตู้ และหยิบผ้าห่มสองผืนออกมา เดินออกจากห้องโดยไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง หลังจากพ้นจากตรงนั้นแล้ว นางก็หายใจลึกๆด้วยความโล่งใจหลายครั้ง น่าอายยิ่งนัก แต่เขาจะไม่เข้าใจผิดใช่ไหม หูของเซี่ยเจิงดีเป็นอย่างมาก เขาได้ยินเสียงหายใจของนางอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีอารมณ์ใดๆในดวงตาของเขา หลังจากได้ยินเสียงฝีเท้าของอีกฝ่ายเดินจากไป เขาก็ปลดผ้าพันแผลออก และทายารักษาบาดแผลที่ฉีกขาดอย่างรุนแรง ยานี้เป็นโอสถทองคำที่เหยี่ยวยักษ์นำมาโดยผูกเอาไว้ที่เท้าของมัน หายากและมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม ทันทีที่ผงยาสัมผัสกับบาดแผล เขาก็เกร็งด้วยความเจ็บปวด เส้นเลือดบนแขนของเขาปูด และมีเหงื่อเย็นๆไหลออกมาบนหน้าผาก ฟันของเขากัดกันแน่นมาก และถึงกับมีกลิ่นเลือดจางๆออกมาจากปากของเขา เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้หน้าอกเปื้อนเลือด เขาจึงนั่งบนม้านั่งไม้ในห้อง กำมือแน่นแล้ววางมือลงบนเข่าอย่างเงียบๆ หลังตรงของเขาค่อยๆงอลง เต็มไปด้วยเหงื่อที่เปื้อนเลือด ซึ่งช่างดูแปลกตา เพราะการรักษาอาการบาดเจ็บ เหมือนกับการถูกทรมานอย่างใดอย่างนั้น เมื่อประสบกับความเจ็บปวดที่ไร้มนุษยธรรมเช่นนี้ แม้เม็ดเหงื่อจะหยดลงจากเปลือกตา แต่เขาก็ไม่กระพริบตาด้วยซ้ำ และดวงตาที่สะท้อนกับเทียนแต่งงานนั้น เต็มไปด้วยความมืดมน ในที่สุดเขาก็ชดใช้อาการบาดเจ็บ และความเจ็บปวดลงบนผิวหนังของเขาได้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่จากไปแล้ว ก็กำลังกลับมา เซียเจิงเงยหน้าขึ้นมองด้วยความโกรธอย่างไม่ลดละ แล้วมองไปที่ประตู ฝานฉางอี้เพิ่งเดินออกจากห้องหอ โดยถือผ้าห่มหนาสองผืนเอาไว้ในอ้อมแขนนาง ทันใดนั้นนางก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ นางเงยหน้าขึ้น มองออกไปนอกกำแพงลานบ้านทันที นางจำฝานต้าและภรรยาของเขาได้ แม้พวกเขาจะกลายเป็นเถ้าถ่านก็ตาม สองคนนี้คงได้ยินเรื่องการแต่งงานของนาง แต่กลัวว่านางจะจ้างคนแปลกหน้ามาเล่นตุกติกกับพวกเขา พวกเขาจึงย่องมากลางดึกปีนกำแพงบ้านคนอื่นเพื่อแอบฟัง ในขณะที่ด้านนอกกำแพงบ้าน ฝานต้าและนางหลิวภรรยาที่แข็งแกร่งของเขา ต่างปีนขึ้นไปบนบันไดไม้ และพูดอย่างเงียบๆ โดยก้มศีรษะอยู่ต่ำกว่ากำแพงลานบ้าน ดูสิ ข้าบอกแล้วว่า ผู้หญิงคนนั้นหาคนแต่งงานกับนาง นางนอนอีกห้องหนึ่งในคืนวันแต่งงานด้วยซ้ำ เจ้าจะตื่นตระหนกไปทำไม นางหลิวพูดอย่างเดือดดาลกับสามีของนาง ฝานต้าไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้น เมื่อคิดว่าเขามีโอกาสที่จะได้ครอบครองบ้านหลังนี้อีกครั้ง และก็พูดว่า ดูอีกครั้ง ดูอีกครั้งสิ เมื่อทั้งสองคนแอบเอาศีรษะครึ่งตัวโผล่ข้ามกำแพงลานบ้าน พวกเขาเห็นฝานฉางอี้ถือผ้าห่มหนาๆเข้าไปในห้องถัดไป จากนั้นก็ออกไปที่ห้องครัว เพื่อนำอ่างน้ำกลับไปที่ห้องหอ ราวกับว่านางเพิ่งไปที่ห้องถัดไปเพื่อเก็บผ้าห่ม ฝานตาและภรรยาของเขาอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากัน เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาคิดผิด หลังจากที่ฝานฉางอี้เดินเข้าไปในห้องหออีกครั้ง โดยที่ไม่เคาะประตู ในมือถืออ่างน้ำร้อน นางก็พบกับการจ้องมองราวกับน้ำแข็งของบุรุษ ที่กำลังเปลือยกายท่อนบนนั่งอยู่ที่โต๊ะ นางส่งสายตาท่าทางไปทางด้านนอกลานบ้าน กึ่งอายกึ่งหมดหนทาง ลุงกับป้าสะใภ้ของข้าคงคิดว่าจ้างสามีมาแต่งงานปลอมๆ พวกเขาจึงแอบฟังอยู่ด้านนอก เซี่ยเจิงหันกลับมามองอีกครั้ง และเอนหลังลงบนโต๊ะกลม เขาเพิ่งใช้ยาไป ความเจ็บปวดแทะกระดูกก็ลามไปทั่วร่างกาย ตั้งแต่ผิวหนังที่แตกร้าวจนไปถึงตามเส้นประสาท ทำให้เหงื่อเย็นไหลปกคลุมหน้าผาก ไหล่หลังเอวและหน้าท้อง ในขณะนี้เรี่ยวแรงเกือบทั้งหมดของเขาถูกใช้ไปกับการอดทนต่อความเจ็บปวด และเขาไม่มีความตั้งใจกับการอยู่หรือไปของฝานฉางอี้ ไหล่และหลังของเขาเกร็ง ผมที่เปียกชื้นติดอยู่ที่หน้าผากของเขาอย่างสเปะสปะ เม็ดเหงื่อหยดลงมาบนเปลือกตาของเขา ฟันของเขากระทบกันเหมือนหมาป่าที่ถูกทุบตีหลายครั้ง และยังคงไม่ยอมเชื่อง บุรุษผู้นอนอยู่บนโต๊ะไม่เงยหน้าขึ้น เขาหยิบขวดยาขึ้นมาด้วยปลายนิ้วซีด แล้วก็ส่งให้นาง โรยผงยาลงบนบาดแผลที่เหลือของข้า เขาระมัดระวังอยู่เสมอ เขาได้เปลี่ยนยาที่เหยี่ยวยักษ์นำมาลงขวดยารักษาแผลที่ผู้อาวุโสเจ้าซื้อมา ฝานฉางอี้หยิบขวดยามาและทำตามที่เขาบอก แต่ในขณะนั้นกล้ามเนื้อไหล่และหลังของเขาก็บีบรัดแน่นราวกับก้อนหิน คงเป็นเพราะเขาเจ็บปวดมากจริงๆ เขาจึงหันไปกัดอาภรณ์ที่กองอยู่บนโต๊ะ นางขมวดคิ้ว คิดว่าครั้งสุดท้ายที่เขาทายา ปฏิกิริยาของเขาดูเหมือนจะไม่ใหญ่โตนัก เมื่อคิดว่าเขาอาจจะเหนื่อยจากการแต่งงานวันนี้ นางก็รู้สึกผิดในใจเล็กน้อย นางเหลือบมองผ้าพันแผลที่เปื้อนเลือด และเหงื่อบนพื้นจากนั้นก็เดินไปที่ตู้ หยิบผ้าไหมธรรมดาผืนหนึ่งออกมา เป็นผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ซึ่งซื้อมาจัดงานตอนบิดามารดาของนางเสียชีวิต นางใช้กรรไกรตัดเป็นเส้นยาวๆ เพื่อใช้เป็นผ้าพันแผล หลังจากนั้นไม่นานกล้ามเนื้อที่ตึงของเซี่ยเจิงก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย เขาคลายเสื้อที่เขากัดออกมา ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองฝานฉางอี้ เจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือไม่ เมื่อเห็นแบบนี้ ฝานฉางอี้ก็รีบวางกรรไกรในมือลง การให้คนอื่นเห็นบาดแผลของเขาถือเป็นข้อห้ามอย่างมากสำหรับเซี่ยเจิง ในเวลานั้นเขาดูเหมือนสุนัขป่าอ่อนแอ ที่ใครๆก็สามารถฆ่าได้ แต่ไม่ว่าเขาจะอายเพียงใด สตรีตรงหน้าเห็นเขาแล้ว หลังจากนิสัยเคยชินอันยาวนานของเขาถูกทำลายลง เขาก็ปฏิเสธนางโดยไม่รู้ตัว และขอบคุณนางอย่างเย็นชาเพียงเท่านั้น ฝานชางอี้เหลือบมองอาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขา แต่นางก็มีน้ำใจพอที่จะไม่สนใจอาการเย็นชาของเขา อาจเป็นเพราะมันเจ็บมากจนเขาอารมณ์ไม่ดี เซียเจิงหยิบอาภรณ์บนโต๊ะขึ้นมาเช็ดบนร่างกายของเขา ความรู้สึกเปื้อนเลือดและเหงื่อบนหลังของเขาไม่เป็นที่พอใจ แต่การเลี้ยงดูที่ดีของเขาทำให้เขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับสตรีอย่างใจเย็น โดยไม่สวมอาภรณ์ได้ เซียเจิงสามารถจัดการเช็ดทำความสะอาดด้านหน้าของร่างกายด้วยตนเอง แต่ฝานชางอี้ต้องช่วยเขาเช็ดด้านหลัง นางเช็ดมันอย่างระมัดระวังมากกว่าที่เขาทำด้วยตนเอง และเช็ดคราบเลือดคราบก่อนหน้านี้ออกทีละน้อย บางครั้งข้อนิ้วของนางก็สัมผัสที่หลังของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ มันไม่นุ่มเลย แต่เห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างจากมือที่ด้านของเขา ดูเหมือนจะมีความเสียวซ่านเล็กๆ แผ่กระจายออกมาจากบริเวณข้อนิ้วของนางที่สัมผัสเขา เซียเจิงขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว กับอาการคันที่เขาไม่เคยประสบมาก่อน ฝานชางอี้หยุดการเคลื่อนไหวเมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ ข้า ข้าสัมผัสบาดแผลของเจ้าหรือเปล่า เขาเม้มริมฝีปากและสีหน้าของเขาก็สงบลง ไม่โดน หลังจากเช็ดหลัง อ่างน้ำก็ขุ่นไปด้วยเลือดและคราบยา ฝานฉางอี้หยิบผ้าที่นางตัดและพันรอบตัวเขา คราวนี้ปลายนิ้วของนางสัมผัสกับเนื้อสัมผัสของเขามากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจเป็นเพราะเขาเพิ่งกินยาและมีเหงื่อออก อุณหภูมิในร่างกายจึงร้อนขึ้นกว่าเดิม ฝานฉางอี้จึงทั้งยืนและนั่ง บางครั้งเมื่อนางก้มศีรษะลงมาเพื่อพันแผล ผมยาวของนางก็ร่วงหล่นและปัดเบาๆ บนไหล่และคอของเขา ทั้งคันและชา จากกระจี้คิ้วของเซี่ยเจิง แทบจะขมวดเป็นเส้นตรง และเขาก็ขยับไปด้านข้างอย่างเงียบๆ เอาละ ฝานฉางอี้ไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติเกี่ยวกับเขา หลังจากผูกปมเสร็จนางก็ยืดตัวขึ้น หลังจากทำงานมาเป็นเวลานาน เหงื่อบางๆก็ผุดขึ้นบนหน้าผากของนาง นางไปที่กล่องแล้วขุดอาภรณ์เก่าๆ ที่บิดาของนางใส่ก่อนมอบให้เขา จากนั้นนางก็หยิบกะละมังออกไปเทข้างนอก โคมไฟสีแดงใต้ชายคาแกว่งไปมาเบาๆ ท่ามกลางลมหนาว หลังจากเห็นนางออกไป เงาสีดำคล้ายหมีสองตัวที่อยู่นอกกำแพงก็หดตัวลงไปที่ด้านล่างกำแพง โดยไม่คิดว่าพวกเขาซ่อนตัวได้เป็นอย่างดี ฝานฉางอี้ให้ความร่วมมือ และแสร้งทำเป็นไม่สังเกต แมวป่าที่ไหน มาขโมยเนื้อที่บ้านของข้าอีกเนี่ย นางเดินมาพร้อมกับอ่างน้ำ แล้วก็ตักน้ำเย็นอีกสองกระบวยจากอ่างน้ำสาดไปอย่างแรงนอกกำแพงลาน ครั้งหน้าถ้าจับได้ ดูสิว่าข้าจะสั่งสอนบทเรียนให้สัตว์ร้ายเช่นเจ้าอย่างไร นอกกำแพงบ้าน ฝานต้าสองสามีภรรยาตัวเปียกโชกไปด้วยน้ำ พวกเขาสั่นสะท้านเพราะความหนาวเย็น จนกระทั่งเสียงฝีเท้าในลานบ้านห่างออกไปไกลแล้ว ฝานต้าก็พ่นน้ำที่เขากลืนลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ในขณะที่ตัวยังคงสั่น เขาขมวดคิ้วแล้วถามว่า ยายเด็กสารเลวนั่น สาดน้ำอะไรออกมา กลิ่นนี้มันอะไรกัน นางเหลียวเช็ดคราบน้ำบนใบหน้าด้วยแขนเสื้อ แล้วก็ดมกลิ่น กลิ่นเลือดแล้วก็เหงื่อ ทั้งคู่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็อาเจียนออกมาดังขึ้นเรื่อยๆ ให้ตายเถิด นี่ไม่ใช่น้ำอาบของพวกเขาหรอกหรือ เสื้อผ้าที่เปียกโชก ถูกลมหนาวพัดปลิว ซึ่งหนาวไปจนถึงกระดูก ทำให้ฟันของพวกเขากระทบกัน หลังจากกลับถึงบ้าน ฝาตาและภรรยาเขาก็ไม่สบายหนัก พวกเขาป่วยมาก จนลุกจากเตียงไม่ได้เป็นเวลาหลายวัน ฝานฉางอี้กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ดังนั้นหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว นางจึงไปที่ห้องใหม่ของนาง จัดเตียงบนพื้นเพื่อนอน เซียเจิงไม่ได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฝานฉางอี้หลับไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เซียเจิงยังคงหลับตาเพื่อพักผ่อน นางก็หายใจแรงสม่ำเสมอเป็นจังหวะแล้ว ตามธรรมเนียมพื้นบ้าน เทียนแต่งงานในคืนวันแต่งงานจะต้องจุดเอาไว้ตลอดทั้งคืน เพื่อที่แสดงให้บุคคลภายนอกเห็น ฝานฉางอี้จึงไม่ได้ดับเทียน เทียนแต่งงานที่จุดอยู่อย่างช้าๆ จู่ๆก็ปะทุไส้ตะเกียง และส่งเสียงแผ่วเบา เซียเจิงก็หันศีรษะเล็กน้อย มองไปที่พื้น แสงอุ่นๆยาวสามชือกระจายอยู่บนพื้น สตรีนางนั้นซุกตัวอยู่ในผ้าห่มหนาๆหลายผืน ผมสีดำของนางแผ่กระจายไปทั่วหมอน และผิวหนังบนใบหน้าของนาง มีสีคล้ายหยกอันอบอุ่น ภายใต้แสงเทียนสลัว เซียเจิงมองย้อนกลับไปและหลับตาลงเล็กน้อย เมื่อนางตื่นด้วยความหยาบกระด้าง อย่างคนค้าขายเช่นนาง ไม่ว่านางจะรูปร่างหน้าตาดีแค่ไหน ก็สามารถถูกคนอื่นมองข้ามได้ แต่นางยังสามารถดูดีได้เมื่อนางหลับ เมื่อตระหนักว่าเขากำลังคิดว่านางดูดีหรือไม่ เซียเจิงก็ลืมตาขึ้นแล้วขมวดคิ้ว ไม่ว่านางจะงามหรือน่าอัปลักษณ์ และมันเกี่ยวอะไรกับเขา ตราบใดที่อาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้น เขาก็สามารถไปจากที่นี่ได้ ยากที่จะบอกว่าในอนาคตของเขาจะได้พบกับสตรีนางนี้อีกหรือไม่ เขาหยุดความคิดและหันหน้าไปด้านข้างหลับตาอีกครั้ง ฝานฉางอี้มีกิจวัตรของตนเอง ตื่นขึ้นมาเมื่อถึงเวลา นางลุกขึ้นนั่งแล้วพบว่านางกำลังนอนหลับอยู่บนพื้น โดยที่ฉางหนิงหายไป นางตกตะลึงอยู่พักหนึ่ง เมื่อมีบุรุษผู้หนึ่งนอนอยู่บนเตียง ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว หลังจากนั้นนางก็นึกได้ว่านางแต่งงานเมื่อวานนี้ ทันใดนั้นนางก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ข้างนอกเพิ่งจะรุ่งสาง และเทียนแต่งงานชิ้นเล็กๆในบ้านยังคงห้อยอยู่ น้ำตาเทียนที่มีรอยด่างกองอยู่ใต้เชิงเทียน ฝานฉางอี้ลุกขึ้นยืนอย่างแผ่วเบา นางนอนหลับพร้อมกับอาภรณ์ของนางเมื่อคืนนี้ ซึ่งทำให้นางไม่ต้องลำบากใจและลำบากในการแต่งตัวใหม่ หลังจากวางผ้าห่มลงบนพื้น นางก็ออกจากห้องไป เมื่อคืนลมและหิมะตกไม่หยุด ลานบ้านก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหนาทึบ และกิ่งก้านที่ตายแล้วบนกำแพง และนอกกำแพงก็เป็นสีขาวทั้งหมด ฝานฉางอี้ถูมือเพราะอากาศหนาว ขั้นแรกนางไปหยิบฟืนจากชายคาเพื่อจุดไฟในหลุมไฟ ตั้งหม้อไว้เพื่อต้มน้ำล้างหน้า จากนั้นจึงหยิบไม้กวาดมากวาดหิมะในลาน เมื่อนางได้ยินเสียงร้องของฉางหนิงจากในบ้าน นางก็รีบเข้าไปกอดน้องสาว ปกติฉางหนิงจะเชื่อฟังมาก แต่หลังจากที่บิดามารดาของนางจากไป ถ้าฉางหนิงตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็น ฝานฉางอี้ นางจะร้องไห้ต่อไปสักพัก ฝานฉางอี้กล่อมน้องสาวของนาง ให้นางนั่งบนเก้าอี้และหวีผมของนาง ไม่ว่าจะเป็นเพราะนางสุขภาพไม่ดีตั้งแต่เด็ก แต่ผมของฉางหนิงไม่ได้เข้ม และก็หนาเหมือนของนาง ในทางกลับกัน มันนุ่มและเป็นสีออกน้ำตาล มีผมร่วงเยอะมากจึงค่อนข้างหวีลำบาก การมวยเล็กๆสองจุกยังค่อนข้างลำบาก ฝานฉางอี้ยังคงไร้ฝีมืออยู่บ้าง ดังนั้นมวยผมบนศีรษะของฉางหนิงจึงน่าเกลียดมากทุกวัน เมื่อฝานฉางอี้หวีผมน้องสาวเสร็จ ก็บอกให้นางล้างหน้า ฉางหนิงจับมวยผมที่ด้านข้างซ้าย แล้วก็มวยผมที่ด้านขวาของนาง นางมักรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง นางหยิบผ้าเช็ดตัวไปที่อ่าง เมื่อเงาในน้ำสาดส่อง ก็พบว่ามวยผมวันนี้คดเคี้ยวมาก นางดึงมาแล้วพูดว่า พี่หญิง ผมของข้าถูกมัดเป็นเกลียว ฝานฉางอี้กระแอมกระไอสองครั้ง เดี๋ยวอีกครู่ก็ต้องไปที่ว่าการ ข้าไม่มีเวลาจัดการมัน ดังนั้นวันนี้เจ้าจัดการมันเลย ดีไหมเล่า เสี่ยวฉางหนิงสามารถเกลี้ยกล่อมได้ง่ายมาก และหยุดส่งคำขอได้ในทันที เมื่อฝานฉางอี้เติมน้ำและส่งไปที่ห้อง นางพบว่าคนที่อยู่ในห้องดูเหมือนจะตื่นอยู่พักหนึ่งแล้ว เขาแต่งตัวและนั่งอยู่ข้างๆเตียง ฝานฉางอี้ยังคงอายเล็กน้อย ที่คิดว่าเขาคงได้ยินบทสนทนาระหว่างนางกับน้องสาว นางวางอ่างล้างหน้าบนเก้าอี้ข้างเตียง ยื่นผ้าเช็ดหน้าผ้าฝ้ายสะอาดให้เขา และเล่าให้ฟังถึงคำสัญญาที่นางให้เอาไว้เมื่อนางยอมให้เขาแต่งงาน ข้าจะไปที่ว่าการเพื่อจัดการทรัพย์สินและช่วยเจ้าขึ้นทะเบียนบ้านใหม่ และจะไปเชิญท่านหมอกลับมาให้เจ้า เมื่อได้ยินสิ่งนี้เซี่ยเจิงก็พูดว่า ไม่จำเป็นต้องเชิญหมอ ข้าสามารถพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บได้ด้วยตนเอง บาดแผลบนร่างกายของเขาได้รับการรักษาด้วยโอสถทองคำ เขาเพียงแค่ต้องพักผ่อนและรอให้แผลกลับมาสมานอีกครั้ง ฝานฉางอี้เกาศีรษะแล้วถามว่า แล้วเจ้าต้องการอะไร ข้าจะซื้อกลับมาให้เจ้า อีกฝ่ายยังคงส่ายศีรษะ ซึ่งทำให้ฝานฉางอี้รู้สึกผิด สิ่งนี้แตกต่างจากที่สัญญาเอาไว้ก่อนหน้า และดูเหมือนนางกำลังฉวยโอกาสจากการแต่งงานที่ผิดพลาดนี้ นางกำลังคิดจะไปที่ว่าการ และหลังจากเสร็จธุระแล้วนางจะซื้ออาหารบำรุงให้เขาเมื่อตอนกลับมา เพื่อที่เขาจะได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง หลังจากรับประทานอาหารเช้าอย่างเร่งรีบ ฝานฉางอี้ก็รีบออกไปเนื่องจากน้องสาวของนางไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านอีกแล้ว นางจึงไม่ได้พาน้องสาวของนางไปที่บ้านของป้าเจ้า นางเพียงบอกฉางหนิงก่อนออกไปว่าหากมีอะไรเกิดขึ้น สามารถไปขอความช่วยเหลือจากป้าเจ้าที่อยู่ข้างๆได้ โดยไม่คาดคิดทันทีที่นางจากไป พวกอันธพาลที่เฝ้าดูอยู่รอบตอก ก็วิ่งไปที่บ่อนการพนันเพื่อรายงานข่าว เมื่อเสียงกระแทกประตูดังขึ้น เซียเจิงที่พบหนังสือจากมุมห้องกำลังพลิกดูสองหน้าโดยไม่ได้สนใจ ก็มีความเบื่อหน่ายและหมดความอดทนเล็กน้อย ซ่อนอยู่ในหว่างคิ้วที่เกียจคร้านของเขา ไม่ไกลจากตัวเมือง จะถึงที่ว่าการอำเภอ ถ้าเดินทางให้เร็วขึ้นจะใช้เวลาเพียงสองในสี่ของชั่วยามเท่านั้น ก็จะเดินทางไปถึงที่นั่น ฝานฉางอี้โชคดี นางได้พบกับคนที่รู้จักที่ต้องการไปในเมือง ดังนั้นนางจึงอาศัยติดเกวียนเขามา นางบอกชื่อเจ้าหน้าที่หวังให้เจ้าหน้าที่เฝ้าประตูทราบ และภายในไม่กี่นาที นางก็ถูกนำเข้าไปในห้องปฏิบัติหน้าที่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอ เมื่อพบคนไร้บ้านและขอทาน ในขณะที่ตระเวนไปตามถนน ต้องพาพวกเขาทั้งหมดกลับมาที่ศาลาว่าการ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันปีใหม่แล้ว สดใสเข้าไว้ ดูเหมือนเจ้าหน้าที่หวังที่อยู่ข้างในกำลังสั่งการอยู่ ดังนั้นฝานฉางอี้จึงไม่รีบเข้าไป และรออย่างเงียบๆนอกประตู หลังจากเจ้าหน้าที่หวังอธิบายเสร็จ เขาก็เหลือบไปเห็นฝานฉางอี้รออยู่นอกประตูจากมุมห่างตาของเขา เขาก็ยกมือขึ้น และเจ้าหน้าที่ที่หยิบดาบของศาลาว่าการขึ้นมา เดินออกไปได้ไม่เพียงกี่วินาที พวกเขากำลังไปลาดตระเวนตามถนน จากนั้นฝานฉางอี้ก็เข้ามาและพูดว่า วันนี้ดูเหมือนท่านลุงหวังจะยุ่งมากข้ามารบกวนท่านแล้ว ข้างนอกหนาวมาก และหม้อถ่านที่กำลังลุกไหม้อยู่ในอาคาร มันอบอุ่นมากจนมีหมอกขึ้นบนขนตาของนางอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่หวังรินชาขิงให้นาง เพื่อปัดเป่าความหนาวเย็นและพูดว่า ไม่มีอะไรยุ่งหรอก วันนี้ของทุกปีล้วนเป็นแบบนี้ แต่ปีนี้โจรคงอาละวาดมากเกินไป และฆ่าคนไปมากแล้ว ผู้บังคับบัญชาได้สอบสวนสถานการณ์ จากคนภายนอก บอกตรงๆว่าคนที่ไม่มีทะเบียนบ้านก็ติดคุกกันหมดเลยในช่วงสองวันที่ผ่านมา เมื่อฝานฉางอี้ได้ยินสิ่งนี้ นางคิดว่าตอนนี้เหยียนเจิ้งก็ไม่มีทะเบียนบ้าน และอดไม่ได้ที่จะจับมือที่แดงก่ำจากความเย็น เจ้าหน้าที่หวังเห็นว่านางดูเหมือนว่านางมีบางอย่าง และจึงถามว่า วันนี้เจ้ามาที่นี่เพื่อจัดการเรื่องทรัพย์สินในบ้านของเจ้าใช่ไหม ฝานฉางอี้พยักหน้า เจ้าหน้าที่หวังกล่าวว่าข้าลืมบอกเจ้าว่าก่อนหน้านี้ มีการส่งมอบคำร้องของฝานต้าแล้ว ทรัพย์สินนี้ไม่สามารถโอนได้ชั่วคราว ก่อนที่จะมีการตัดสินคดี แต่อย่ากังวลเนื่องจากเจ้าได้แต่งเขยเข้าบ้านแล้ว ผู้พิพากษาจะมอบทรัพย์สินที่บิดามารดาของเจ้าทิ้งไว้ให้กับเจ้า เพียงแต่จะยุ่งยากมากขึ้นก็เท่านั้น ฝานฉางอี้ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีกระบวนการที่ซับซ้อนเช่นนี้ นางนึกถึงน้ำที่นางสาดออกนอกกำแพงเมื่อคืนนี้ แล้วก็ถามว่า จะเป็นอย่างไรแล้วเจ้าคะ ถ้าลุงของข้าไม่ไปขึ้นศาล เจ้าหน้าที่หวังเหลือบมองนางและพูดว่า คำร้องนั้นจะไม่ถูกต้อง และต้องสงสัยว่าจะละเลยกฎหมายทำให้ศาลต้องหยุดชะงัก ต้องโทษโผยเขายี่สิบครั้งเพื่อเป็นตัวอย่าง ฝานฉางอี้รู้สึกเสียใจทันที นางควรจะสาดน้ำเย็นทั้งหมดลงบนกำแพงเมื่อคืนนี้ เจ้าหน้าที่หวังถามนางว่า ทำไมเจ้าจึงทำเช่นนี้ ฝานฉางอี้กระแอมไอเบาๆ ข้าแค่อยากรู้นะเจ้าค่ะ นางถือถ้วยชาร้อน และใช้ปลายนิ้วถูถ้วยด้านข้างโดยไม่รู้ตัว มีอีกอย่างหนึ่ง ข้าต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านลุงหวังเจ้าค่ะ เจ้าหน้าที่หวังกล่าวว่า พูดมาเถิด จากนั้นฝานฉางอี้ก็เล่าประสบการณ์ชีวิตของเซี่ยเจิงว่า เงินและเอกสารทะเบียนบ้านของสามีข้าถูกขโมยไปโดยกลุ่มโจร ตอนนี้เขาแต่งงานกับข้าแล้ว ข้าอยากจะขอทะเบียนบ้านใหม่ให้เขาเจ้าค่ะ รอยยิ้มบนใบหน้าของเจ้าหน้าที่หวังลดลง และเขาก็พูดหลังจากนั้นไม่นาน การขอทะเบียนบ้านใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อฝานฉางอี้และฝานต้าขึ้นศาล เมื่อนางบอกว่านางแต่งเขยเข้าบ้าน ผู้พิพากษาจะถามนางอย่างแน่นอนว่าเขยคนใหม่ของบ้านนางมาจากไหน หากไม่มีทะเบียนบ้านพิสูจน์ตัวตนของเขา สามีของนางก็อาจจะถูกจำคุกด้วย ตอนนั้นเกรงว่าบ้านของนางก็ไม่มี และสามีของนางก็จะเดือดร้อน เจ้าหน้าที่หวังเดินเข้าไปในห้องสองอีกครั้ง และในที่สุดก็กระทืบเท้า แล้วพูดกับฝานฉางอี้ว่า ถามข้ามา
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ